ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง Bao Rin นะครับบนถนนกาญจนาภิเษก มาจากพระรามสองนะครับมุ่งหน้าไปทางบางแค ถนนเส้นนี้นะครับกาญจนาภิเษกนี่เป็นเส้นที่ ใช้เดินทางออกต่างจังหวัดนะครับไปภาคอีสานภาค เหนือได้เลยนะครับ ไป บางบัวทองบางใหญ่ บางปะอินนะครับไปออกพหลโยธินแล้วก็ ไปสระบุรีเลยนะครับสำหรับถนนเส้นนี้ ไม่มีไฟแดงนะครับ วิ่งกันแบบ ยาวๆสบายๆนะครับตามกันไป ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับอีก สองสาม วันข้างหน้านี้นะครับ ใครที่จะเดินทางไปทางภาคอีสานนะครับหรือว่าภาค ภาคเหนือนะครับภาคกลางตอนบน ตั้งแต่สระบุรีลพบุรีโคราชนะครับสุพรรณบุรี อ่างทองสิงห์บุรีนะครับไปจนถึงภาคอีสานเราเลย ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับถนนเส้นนี้ สังเกตป้ายบางปะอินอย่างเดียวนะครับไปออกพหลโยธิน สระบุรีกันเลย สำหรับผมก็ยังทำงานอยู่นะครับวันนี้ จะเข้าเส้นทางลัดนะครับไป ออกแถวเพชรเกษมนะครับ ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับมีพี่น้องถามมาว่ามีคลิปที่จะ ออกจากพระรามสองไป ภาคอีสานหรือเปล่านะครับผมก็มีถ่ายไว้หลายคลิปนะ บางขุนเทียนบางบัวทองบางใหญ่นะครับ บางปะอินก็มีนะก็ เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูสั้นๆนะครับ จาก พระรามสอง บางบางขุนเทียนนะครับกาญจนาภิเษกขาออก ถนนวงแหวนรอบนอกนะครับใครที่อยู่แถวพระรามสองนะครับ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งซื้อรถใหม่นะ ขับตรงอย่างเดียวนะครับสำหรับผมก็จะเลี้ยวเข้าซอยตรงนี้ ไป เก็บงานนะครับแถวหนองแขม ก็ทำงานอีก ไปจนถึงวันเสาร์นะครับผมก็ถึงจะหยุดนะ ก็เป็นงานของตัวเองนะ แต่ก็ทำร่วมกับคนอื่นนะครับเราก็มี ทีมงานนะครับมีช่างเย็บมี ลูกค้ามีอะไรอย่างนี้เราก็ต้อง จ่ายงานให้เขาก่อนนะครับ เพื่อ เวลาเราไปต่างจังหวัดนะครับผมก็จะกลับเหมือนกันนะครับไปขอนแก่น ถ้าไม่ใช่วันที่สามสิบเอ็ดก็คงจะเป็นวันที่หนึ่งตอนเช้านะครับ ไม่ค่อยอยากจะขับกลางคืนเท่าไหร่นะ ตอนนี้สายตาไม่ค่อยดีนะครับขับรถกลางคืนนี่ก็ ไม่ค่อยเก่งละ แก่แล้วนะครับ ยิ่งยิ่งจะเข้าปีต่อไปนี่ก็อายุก็เพิ่มขึ้นอีกนะ ห้าสิบกว่าแล้วนะครับห้าสิบ สามแล้วนะปีใหม่นี้นะ ก็จะไป เหมือนกันนะครับไปขอนแก่น ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ แต่ต้องเคลียร์งานก่อน พี่น้องนะครับที่กำลังจะเดินทางนะครับไปต่างจังหวัดไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมญาติพี่น้องนะครับก็ขอให้ เดินทางด้วยความ ปลอดภัยนะครับโดยสวัสดิภาพนะครับขอให้ถึงจุดหมายด้วยความปลอดภัยกันทุกคน ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง Bao rin นะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยเฮงๆกันทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดธันวาคม บางคนก็คงจะเดินทางกันไปแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ ทำอาชีพอิสระนะ ผมก็อิสระอยู่นะแต่ก็ไม่ไม่ได้อิสระ เต็มร้อยนะครับก็ยังมี งานที่ต้องจ่ายที่ต้องส่งอยู่ บรรยากาศสบายๆนะครับรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ วันพุธนะวันพุธที่ยี่สิบแปด พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับก็ทำงานอีกสองวัน สองวันสามวันนะครับ ถนนก็เริ่มจะ โล่งๆกัน บ้างแล้วนะ บรรยากาศหน้าแล้งนะครับเส้นทางนี้ผมก็ถ่ายให้ดู หลายรอบแล้วนะครับ ถ้าถ่ายช่วงหน้าฝนนี่เขียวนะครับเขียว สบายตานะครับมองไปก็จะเห็นแต่ใบไม้สีเขียว อพอถ่ายตอนนี้นะครับ หลังหน้าฝนมาแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูแล้งใบไม้ร่วงนะครับ ใบไม้ก็จะออกเหลืองๆหญ้าก็แห้งๆนะครับช่วงนี้ก็ อาจจะเกิดไฟไหม้ได้ง่ายๆนะครับก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย นี่ก็คือบรรยากาศ ของกรุงเทพมหานครนะครับเป็นรอบนอกนะ อยู่ในเขตบางแคนะครับ ก็จะลัดไปออกเพชรเกษมหกสิบสามนะครับ แถวแถววัดม่วงนะครับ ซอยวัดม่วงนี่แหละ ถ่ายให้ดูกันนะครับส่งท้ายปีเก่า ท้องฟ้าสดใสนะครับ สมัยนี้นะครับซื้อรถใหม่ก็ ส่วนมากก็จะเป็นเกียร์ออโต้กันนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่หรือว่าคนที่ ซื้อรถใหม่นะครับ มันก็ขับง่ายนะถึงจะ ไปต่างจังหวัดนะครับเจอรถติดรถอะไรเราก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะไม่เหมือนรถเกียร์ธรรมดา สมัยก่อนนี่รถคันเก่าของผมนี่ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะ ออกต่างจังหวัดช่วงเทศกาลนี่ รถติดนะครับ เดี๋ยวก็เหยียบคลัตช์เดี๋ยวก็เหยียบคันเร่งเดี๋ยวก็เหยียบเบรกนะครับ ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับขับรถเกียร์ธรรมดานี่ โดยเฉพาะรถช่วงจังหวะรถไหลตามกันไปนะ ตอนนี้มัน ของผมเองก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ก็ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบแต่เบรก กับคันเร่งนะครับ ก็จะขับสบาย เวลาขึ้นเขาหรือว่าลงเขาอะไรมันก็ ไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ ผ่านหน้าวัดม่วงนะครับตะกี้ก็มาถึงสามแยกนะ ก็จะเลี้ยวขวาไปออกเพชรเกษม หกสิบสามนะครับ บรรยากาศตามตอกซอกซอยนะครับ เข้ามาจาก ซอยกาญจนาภิเษกซอยสามนะครับเข้ามา ตรงนี้เลี้ยวขวาไปตรงนี้จะเป็นสน.เพชรเกษมนะ ซอยเพชรเกษมหกสิบสามนะครับ มีรถพ่วงสิบแปดล้อนะครับวิ่งในซอยนี้ด้วยนะ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ รถพ่วงสิบแปดล้อนะครับ เขาจะรู้กันนะรถคันที่วิ่งสวนมาเนี่ยเขาจะจอดให้ เว้นระยะไว้นะครับสำหรับให้ รถ คันยาวๆได้มี วงเลี้ยวนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะออกซอย ออกถนนเพชรเกษมนะครับ ปากซอยแปด หกสิบสามนะปากซอยหกสิบสาม นี่เป็นถนนเพชรเกษมนะครับ ฝั่งขาออก มุ่งหน้าไปทางหนองแขมนะครับ อ้อมน้อยอ้อมใหญ่ สามพรานนครปฐม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ